สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาประกาศกิจกรรม สำหรับวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ พี วี อี ก็คือการวิ่งเจ้าบอนโต้นะครับ วิ่งแข่งความเร็วนะครับ ก็จะใช้บอนโต้ป่านะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟ พี วี พี ก็คือการต่อสู้เจ้าคบเพลิงนะครับคบเพลิงที่เราจุดไฟนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ รีวิวสนามกิจกรรมของเซิร์ฟ พี วี อี เสร็จเราก็จะไปเจอกันในเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะไปจับบอนโต้ก่อนนะครับ บอนโต้ก็จะเกิดแถวแม่น้ำนะครับ แม่น้ำทางเสาเสาเขียวก็เกิดนะครับ แต่แถว เกิดหลายจุดนะครับ เกิดแถวเขากิฟฟินก็มีนะครับ แถวข้างๆแม่น้ำนะครับ ทางเสาแดงก็เกิดอยู่นะครับ แต่หลังบ้านเกาะบ้านพี่นี่ก็จะมีอยู่นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาจับนะครับ ตรงหลังเกาะนี้น่าจะเกิดเยอะอยู่นะครับ เจ้าบอนโต้นะครับ นะครับนั่นหนึ่งตัวนะครับ ก็สามารถใช้เจ้าบอนโต้ผสมก็ได้นะครับ ผสมทำบินปิ้นหนึ่งร้อยหรือว่าใช้ตัวป่าจับมานะครับ เดี๋ยวถ้าวันกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะไปอัพเลเวลหกสิบให้นะครับ นี่นะครับ หลบแล้วนะครับ นี่เลเวลหกสิบนะครับ เราก็ใช้ยาสลบป้อนมันก่อนนะครับ จะคลิก auto นะครับ กดป้อนพิษแมงกะพรุนให้มันนะครับ ป้อนเสร็จ เดี๋ยวพี่จะอัพเลเวลให้มันเพื่อให้มันตื่นไวนะครับ พอแล้วนะครับ เราก็ใส่ บาโคนสิบห้านะครับ ยัดเบอร์รี่เลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ น้องคนไหนสนใจเขาเล่นก็ให้ทักขอเขาเล่นได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ทั้งสองเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟแยกกันนะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะครับ สนใจเล่นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดแบบรักสงบก็มา พี วี อี นะครับ ถ้าอยากเล่นแบบบู๊ดุเดือดหน่อยก็ ไป พี วี พี นะครับ เป็น พี วี พี ทั้งเจ็ดวันนะครับ เป็นเซิร์ฟธงขาวนะครับ เซิร์ฟก็เซิร์ฟ พี วี อี นี่เปิดมาจะเจ็ดปีแล้วนะครับ เปิดแบบยาวๆไม่มีการปิดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นยาวๆนะครับ ทั้งสองเซิร์ฟไม่เปิดของให้หมดอายุนะครับ เซิร์ฟ พี วี อี นี่จะเปิดช่วงของเต็มเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าของเต็มนี่ก็จะเปิดนะครับ ถ้าคนที่เข้ามาดูแลบ้านกับสัตว์ก็จะไม่หายนะครับ นี่เราก็ตื่นมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราเฝ้านะครับ อัพเลเวลนี้เดี๋ยวพี่จะไปอัพหน้าสนามให้นะครับ อยู่หกสิบนะครับ พี่อัดอัด speed มาเลยนะครับ speed หมดได้สองร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวพี่จะเก็บใช้ซิปฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปชุบที่สนามกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตรงที่สนามนะครับ เราไปดูสนามกันว่าเส้นทางไปทางไหนบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่พี่วางแท่นชุบไว้นะครับ ก่อนน้องๆคนไหนที่บ้านอยู่ไกลเอาบันโต้มาก็ให้ทำชิปฟ้ามานะครับ พี่ก็ทำชิปฟ้ามานะครับ พี่ก็จะปลดล็อกเจ้า แท่นชุบไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอานำชิปฟ้ามาชุบไว้ข้างๆสนามได้นะครับ พี่ก็จะชุบไว้นะครับ พี่ก็ชุบตัวเมื่อกี้นะครับที่พี่จับนะครับ ใส่ที่ขี่นะครับ ใส่ที่ขี่ทั้งสองแบบได้เลยนะครับ จะใส่แบบแบบฟอร์มหรือว่าธรรมดาก็ได้นะครับ พี่ก็ใส่แบบธรรมดานะครับ ก็สามารถใส่สร้อยทองได้นะครับ กิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราขี่ไปจอดตรง จุดสตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับ เจ้าบอนโต้นี่ก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับ นี่นะครับสตาร์ทอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คนที่พอที่จะลงกิจกรรมก็ให้นำเจ้าบอนโต้มาจอดไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ประมาณสองทุ่มเรามาเจอกันนะครับใน live stream นะครับ นี่นะครับก็คือ จุดสตาร์ทกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะบินดูสนามกันว่าไปทางไหนนะครับ จากจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับก็ให้วิ่งตรงออกไปตรงไปทางทะเลเลยนะครับ นี่นะครับสตาร์ทตรงนี้นะครับ วิ่งลัดมาทางนี้เลยนะครับตรงเลยนะครับ ตรงตรงตรงออกไปนอกทะเลนะครับ ให้วิ่งบนบกนะครับห้ามลงน้ำนะครับ ตรงมาทางนี้นะครับ ตรงออกมาทางทะเลเลยนะครับ แล้วก็อ้อม ไปทางหน้าเกาะของพี่นะครับ นี่ครับตรงมาทางนี้เลยนะครับ ตรงตรงตรงมานะครับ ก็จะอ้อมบ้านคนนี้นิดนึงนะครับ เลาะมาทางนี้นะครับ ก็จะมาถึงเส้นชัยตรงนี้เลยนะครับ นะครับเส้นชัยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับมีจะมีของรางวัลอยู่ที่หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็รอบนี้ถ้าใครลงร่วมกิจกรรมก็จะมีของรางวัลปลอบใจให้นะครับ คนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีของรางวัลปลอบใจให้เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับก็คือกิจกรรมของเซิร์ฟ พี วี อี นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันกิจกรรมของเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาเจอกันอยู่ตรงสนามของกิจกรรม พี วี พี นะครับ ก็คือการต่อสู้เจ้าคบเพลิงนะครับคบเพลิงนี้ก็สามารถ คัดในตัวได้นะครับ นี่นะครับก็ครับในตัวเราได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ใส่ชุดหนังนะครับ ชุดหนังก็เลเวลประมาณสิบห้านะครับ นี่นะครับชุดพวกนี้นะครับ ก็สามารถ ทำในตัวได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีระดับฟ้าก็จะได้เปรียบนะครับ ตอนนี้พี่ก็ครับชุดมาเรียบร้อยนะครับ จะเปลี่ยนชุดให้ดูนะครับ นี่นะครับก็เตรียมคบเพลิงสีฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับให้ใส่ชุดหนังอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ใช้คบเพลิงตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับใช้ตีกันนะครับ ใครที่เหลือรอดเผ่าสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ กิจกรรมนี้ก็ลงทีละคู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ข้างในสนามนะครับ ให้ไล่ตีกันอยู่ในสนามนี้เลยนะครับ สำหรับเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ ก็เจอกันวัน อาทิตย์สองทุ่มนะครับ ก็มาเจอ กันอยู่ใน live stream ใน YouTube ได้นะครับ ก็กิจกรรมก็จะมีให้เล่นทุกอาทิตย์นะครับสำหรับเซิร์ฟทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ หมุนผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะกิจกรรมไม่ซ้ำกันนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ภาคเก่านะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ก็ยังเปิดให้เล่นเรื่อยๆได้อยู่นะครับ ก็รอเจ้า Ultimate เปิดเซิร์ฟได้นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเกมตัวเกมเก่านี้จะเขาจะให้เปิดต่อไปหรือว่ายังไงนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นมารีวิวสนามสำหรับกิจกรรม พี วี พี นะครับ วันอาทิตย์นี้เรามาเจอกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟ พี วี อี ก็วันเสาร์สองทุ่มนะครับ เป็นการวิ่งแข่งเจ้าบอนโต้นะครับ น้องคนไหนสนใจเขาเล่นก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับ ทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ เซิร์ฟ พี วี อี และเซิร์ฟ พี วี พี นี่นะครับ ก็นี่ก็เป็นสนามของเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ การต่อสู้เจ้าคบเพลิงนะครับ ให้ใส่ชุดหนังนะครับ แล้วก็คบเพลิงนี้เลยนะครับ แล้วนะครับกิจกรรมนี้ มาประกาศแค่นี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ